สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหรีดอ้อมกอด channel คือเก่าครับ เห็นถาดบางๆมีกับข้าวอยู่เด้ครับ พี่น้องมื้อนี้นี่ครับ คั่วหนูนาแซ่บๆเลยครับ พี่น้องมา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  คั่วหนูนาตอนพี่ตอนน้องเข้าไปอุ้ยเห็นบ่พี่น้องพุ่นน่ะไอทวนๆแล้วใหม่ๆเลย คั่วหนูนาน้ำพอเอาจ้อนี่ครับ พี่น้องปูพุ่นน่ะ โอ้ แต่แซ่บบ่ครับพี่น้อง มามามาแซ่บๆบ่าวหรีดรสครับ ข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้องมามามา อืมแซ่บๆเลย มานี่อุ้ยพุ่นนะพี่น้องคั่วหนูนาเลยไม่ห่อนๆเลยครับ อืมแซ่บครับ ข้าวเหนียวห่อนๆ <coughs> คั่วหนูนาล้วนๆเลยครับมื้อนี้ บ่มีผักกับผักแกล้มหยังจักอย่างเลยครับมื้อนี้ มามามาอุ้ย คำแรกแห่งมัน อุ้ยห่อนๆเลย อืม มาเด้อพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ ต้องขอโทษผู้บ่กินหนูนานำเลยครับ ของแซ่บบ้านเฮาเนาะ อืม อืม คั่วหนูนาผักเปื่อยๆอุ้ยสุดยอดเลย คั่วหนูนาน้ำพอเอาจอดโอ้ยแซ่บขนาดนี้ครับพี่น้อง ถ้าบ้านเฮาเขาเอิ้นหนูพุกเนาะครับเนาะ มีลูกโดดมานำครับพี่น้อง พูดนะ อืม คำใหญ่ๆเพื่อพี่เพื่อน้อง อืม อืม โอ้ย แซ่บขนาดเลย โดนกินเด้อครับ คั่วหนูยามนี้มันมันเนาะครับเนาะ อืม คั่วหนูตรงยามหน้าหนาวสิล่ะครับแซ่บฮ้อนๆนะจ๊ะ อืม พู้นน่ะอุ้ยสับตอนใหญ่ๆ อืม อืมสดคำใหญ่ๆ คั่วหนูนาใส่ผักกะหลายสิแซ่บขนาดครับพี่น้อง อืม พู้นน่ะอุ้ย ฮ้อนๆนี่แซ่บขนาด อุ้ย โอ้ลูกโดดกันนะ อืม คั่วใส่ผักชีหอมหอมพี่น้อง ผักชีลาวบ้านเฮา ใส่กะเพรา โอ้ย หอมห่วยๆ อืม ใส่น้ำพอจ่อนี่ โอ้ แซ่บคัก พอได้ซดเนาะพี่น้อง เขาว่า อืม แซ่บคัก คั่วหนูนาผักเปื่อยๆ อู้ แซ่บแซ่บครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเนาะ มันสิยาวพี่น้องเขาสิเบื่อครับ คลิปหน้าบ่าวหรีดสิหาเมนูแซ่บๆ มาต้อนพี่ต้อนน้องคือเก่าล่ะครับ ถ้ากินบ่สุภาพหรือวาจาใดบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้บ่าวหรีดนำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ